สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกนะครับในรายการไลฟ์สดนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับผม วันนี้กับผมได้นำเอาหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ชั้นป .สี่ นะครับ เป็น episode ที่ หกสิบสาม นะครับ มาไลฟ์สด ซึ่งก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับ ก็มาพบกันอีกวันนี้นะครับ ก็ถือว่าครูนันนะครับตั้งใจทำคลิปเหล่านี้ออกมาเพื่อให้นักเรียนได้นำไปใช้เรียนก่อนที่จะไปเรียนในห้องเรียนนะครับ จะพยายามทำให้ทันนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะนำไปเรียนในห้องเรียน แต่ถ้าเกิดนักเรียนเรียนในห้องเรียนมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับลูกนะ ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ โอเคครับ เราไปเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า episode ที่ หกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็โทษทีนะครับ ต้องขึ้นหน้าแรกก่อนนะครับ คุณครูขึ้นสไลด์ที่สามขึ้นมาเลยเมื่อกี้ <laughs> นานๆไลฟ์สดสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย คิดว่าท่านผู้ชมคงจะติดตามกันอยู่นะครับนะ คงจะไม่ขาดหายไปไหน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามไลฟ์สดหรือว่าดู คลิปย้อนหลัง ใน YouTube นะครับ โอเคครับ มาเริ่มเรียนกันเลยครับผม หัวข้อที่ แปด นะครับ คือ favorite animals นะครับ favorite animals ก็คือสัตว์ ต่างๆที่เราชอบนะครับนะ ที่ชอบหรือว่าที่โปรดปรานนะครับ favorite ก็แปลให้เลยนะลุงนะ favorite animals นะครับ favorite เป็นคำ adjective นะลุงนะ animal ก็เป็นคำนามนะครับ เป็นคำนามทั่วๆไปนะครับ เป็น normal นะครับ เป็นนามทั่วไป normal noun นะครับ common noun นะครับ common noun ไม่ใช่ normal noun common noun ไม่ใช่เป็น proper noun นะครับ โอเคครับ Spider นะครับ spider ก็คืออะไรครับลูก แมงมุมนะครับ spider แมงมุม นะครับ elephant นะครับ elephant นะครับ หรือว่า elephant นะครับ อ่านได้สองอย่างนะครับ อ่านว่า elephant หรือว่า elephant นะครับ elephant elephant นะครับ ก็คือช้างนะครับ ช้าง ศัพท์ที่สาม kangaroo นะครับ kangaroo แปลว่าอะไรครับลูก kangaroo แปลว่าจิงโจ้นะครับ kangaroo ศัพท์ที่สี่ครับ polar bear นะครับ polar bear ก็คือหมีโพล่านะครับ หมีโพล่านะครับ ศัพท์ที่ห้าครับ panda panda ก็คือหมีแพนด้านั่นเองนะครับ ศัพท์ที่หกครับ camel นะครับ camel นะครับ แปลว่าอะไรครับลูก แปลว่าอูฐนะครับ อูฐ camel นะครับ ศัพท์ที่เจ็ดครับ tortoise นะครับ tortoise แปลอะไรครับ tortoise แปลว่าเต่านะครับ ศัพท์ที่แปดครับ ศัพท์ที่ แปดคำว่า swan นะครับ swan ศัพท์นี้อ่านว่า swan นะลูกนะไม่อ่านว่า swan นะ อ่านว่า swan โทษทีนะครับ เก่านิดหนึ่งแปลว่าอะไรครับ ลูก แปลว่าหงส์หรือแปลว่าห่านนะครับห่านหรือแปลว่าหงส์นะครับ อ่านว่า swan ศัพท์ที่เก้าครับ bee นะครับ bee bee ก็คือผึ้งนั่นเองนะครับผึ้งศัพท์ที่สิบครับศัพท์ที่สิบ frog นะครับ frog ครับแปลว่าอะไรครับ frog แปลว่ากบนะลูกนะกบศัพท์ที่สิบเอ็ดครับ hippo นะครับในหนังสือเขียนสั้นๆว่า hippo แต่คุณครูเขียนตัวเต็มให้นะครับในวงเล็บคือ hippopotamus หรือว่า hippopotamus นะครับแล้วแต่เราจะอ่านนะครับ hippopotamus หรือ hippopotamus นะครับก็คือ hippo นั่นเองนะครับศัพท์ที่สิบสองนะครับ mouse mouse แปลอะไรครับลูก mouse ก็คล้ายๆกับเมาส์ของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ mouse ในที่นี้ก็คือหนูนะครับ หนูนะครับผมโอเคครับ นี่คือ favorite animals นะครับ สัตว์ต่างๆที่โปรดปรานนะครับ หรือเป็นที่ชื่นชอบนะครับอ่ะไปต่อ ข้อที่สามนะครับก็บอกว่า ask and answers นะครับ ก็คือให้ถามแล้วก็ตอบ ให้ถามและตอบนะครับโฟกัสวริยานะครับกำลังรับชมนะครับขอทักทายลูกโฟกัสนะครับโฟกัสวริยา สวัสดีนะครับ ถามและตอบนะครับ ask หรือว่า ask นะครับ อ่านได้สองอย่างนะครับลูกนะ ask ตัวเนี้ยอ่านว่า ask ก็ได้ อ่านว่า ask ก็ได้นะครับ ถามและตอบ It's white and it's got wings. It can fly นะครับ What is it? นะครับ It's white and it's got wings. It can fly. What is it? นะครับ It's ก็คือ it is นั่นเองนะครับ white สีขาว white เป็นคำ adjective นะครับ ต้องใช้คู่กับ verb to be ก็คือ is and it's got wing นะครับ It's got wing นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ is เลยนะครับ ย่อมาจาก has นะครับ It has นะครับ got wing มันมีปีกนะครับ มันมีปีกสองปีกนะครับ wing เติม s It can fly นะครับ มันสามารถบินนะครับ it เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับ แต่เมื่อมี modal verb มาคั่นกลางนะครับ fly ก็ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับนะ ลูกจำไว้เลยนะครับ หลักไวยากรณ์เนี่ย ถ้ามี modal verb อยู่ ต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งที่ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ verb ช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรนี่นะครับ เขาจะเรียกว่า infinitive หรือเรียกว่า verb pure นะครับ verb pure pure แปลว่าบริสุทธิ์นะครับ ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น ห้ามเติม es ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ What is it? มันคืออะไร มันคือสัตว์อะไรนั่นเองคำตอบนะครับก็คือนะครับ อันนี้คำแปลนะครับ มันมีสีขาวมีปีก มันสามารถบินได้ มันคืออะไร มันก็คือคือสัตว์อะไรนั่นเองนะครับตอบว่า it's a swan it's a swan นะครับ แปลว่ามันคือห่านหรือว่ามันคือหงส์นั่นเองนะครับ นี่คือ episode ที่ หกสิบสาม ก็จบนะลูกนะ episode ที่ หกสิบสาม มีแค่นี้เองง่ายๆ สั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนลองเปิดดูนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณครูก็จะแปลคำศัพท์ให้แล้วก็อธิบายหลักไวยากรณ์ให้ทราบกันนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะถ้าเกิดนักเรียนคนไหนยังอ่านไม่ออกเนาะก็ต้องพยายามหัดอ่านนิดหนึ่งนะครับนะว่าภาษาอังกฤษตัว S เท่ากับภาษาไทยตัวอะไรนะครับ W ภาษาไทยตัวอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นก็ก็ขอฝากให้ท่านผู้ปกครองนะครับ ถ้าเปิดมาเจอก็ให้แนะนำให้ลูกๆหลานๆของท่าน หรือท่านเองกด subscribe นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง krunan channel นะครับ K R U นะครับ N A N นะครับ krunan channel ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ เจอกันใน episode ที่ หกสิบสี่ ต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ